เมื่อช่วงที่แล้วการจัดอันดับครั้งที่หนึ่งของ Ranking Team อันดับที่หนึ่งคุณแอร์อันดับที่สองคุณด้งเด้งอันดับที่สามคุณบาสอันดับที่สี่คุณโดมและอันดับที่ห้าคุณกล้าครับมาลุ้นกันครับว่าพวกเขาจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่
มา
ใช่
จะถูกไหม
จบไปเลยจบไปเลย
จะถูกไหมครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะว่าหนุ่มเจ้าเสน่ห์คนไหนที่ทำให้ผู้หญิงเขินเร็วที่สุดครับ
รอบเดียวจบไปเลย
ใช่แล้ว
อย่าลืมนะฮะตอนนี้เราเป็นการจัดอันดับทายใจน้องก้อย
ซึ่งเขาไม่รู้กัน
ต่างคนต่างไม่มีใครรู้เลย คำตอบครับ มา
ผิดสองเหรอ
ผิดนะครับยังผิดอยู่นะยังผิดอยู่นะครับ
สองเห็นไหม
แต่คุณผู้ชมผิดแค่สองตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับ
เพราะว่าพี่คิดว่าโดมฮะ
เพราะฉะนั้น
นี่
ต้องแก้ไหม
ไม่แก้แล้ว
ไม่จำเป็นต้องแก้แล้วและคำตอบนะครับคือแบบนี้ครับ
การจัดอันดับหนุ่มเจ้าเสน่ห์ปริศนาที่ทำให้ผู้หญิงเขินได้เร็วที่สุดอันดับที่ถูกต้องก็คืออันดับที่หนึ่งคุณแอร์อันดับที่สองคุณด้งเด้งอันดับที่สามคุณบาสอันดับที่สี่คุณกล้าและอันดับที่ห้าคุณโดมครับ
เก่งนะแบบ วิเคราะห์ได้แบบถูกหมดเลยมาดูที่อันดับที่ห้าก่อนเลยน้องโดมของเรานะครับอาจจะทำงานด้วยกันมานานนะเอามาดูครับว่าน้องโดมนั้นทำเวลาไปได้เท่าไหร่ครับเชิญครับ
ห้า สี่ สาม สองจับเวลาครับ
เมื่อวานนี้ไปต่อยมวยมาครับแต่คืนนี้ ผม อยากไปต่อยคุณครับ รู้ไหมคุณสวยมากผมไม่อยากเรียกว่าพี่ก้อยผมอยากเรียกว่าที่รักไหม ได้ไหมครับ
อืม
ภาษาไทยอาจจะไม่ชัดนะครับแต่ รักรักของเราอาจจะชัดนะครับ ผมอยากขอโทษนะ ถ้า ผมไม่ได้ตั้งใจจะขโมยใจคุณนะครับ
อืม
แต่ก็ผมก็ให้ใจผมให้เก็บกับคุณนะครับ
ยังไงดีวะเนี่ย
เขาชอบผมเขาชอบ
ให้ก็ได้ตอนนี้แหละให้ให้ก็ได้
แหมน้องโดมครับปล่อยมุกรัวๆใส่ผู้หญิงแบบนี้เป็นสาวๆที่ไหนก็ต้องเขินแบบคุณก้อยแน่นอนล่ะครับ
โอเคทำเวลาไปได้นะครับห้านาทียี่สิบห้าวินาทีห้านาที โดม
ครับ
เป็นไงทำให้ผู้หญิงเขินใช้เวลาห้านาที
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวฝึกอีกนะครับ
เดี๋ยวฝึกอีก
ฝึกอะไร
ใช่ฝึกได้
ฝึกอะไรฮะ
ฝึกไปจีบผู้หญิงครับ
ฝึกไปจีบผู้หญิง
โอ้ยผู้หญิงเขินนะยากมาตุ๊ดดิโอ้ย แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ
คือคุณผู้ชมคือน้องโดมเนี่ยกับน้องก้อยเนี่ยก็ทำงานด้วยกันมานานเขารู้จักกันอยู่แล้วงั้นยากอยู่แล้วนะอ่าไม่เป็นไรนะแต่วันนี้ได้อันดับที่ห้านะครับน้องโดม อ่ามาดูอันดับที่สี่กันบ้างนะครับน้องกล้านะครับว่าจะทำให้น้องก้อยอรัชพรของเรานั้นเขินใช้เวลานานเท่าไหร่ครับมาเลยครับ
ห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขนคิ้วสวยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมก็อยากมีเหมือนกันอะ ทำไมดกดำเนี่ยยังผมชอบอะ เข้ม
อ๋อ
จริงๆก็น่าน่ารักมากเลยเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
จริง
ขอบคุณค่ะ
นี่หัวใจมันเต้นแล้วอะ ดูดิ ดูดิ โอ้โห
ให้ดูนม
ผมว่ามัน
จะขำ
นะ ดูดิ จริงๆหัวใจผมมีสองข้างนะ เนี่ย
มีหลายดวงเหรอ
มีหลายดวงแต่ว่าให้คุณคนเดียว
อ๋อ
หัวใจสี่ห้องให้หมดเลย
โอเค
โอเคไหม
โอเคพอพอ
ร้ายไม่เบาเลยนะครับเนี่ยคุณกล้าเล่นเอาไม้เด็ดมาโชว์ความแข็งแรงสักขนาดนี้คุณก้อยของเราก็ต้องเขินออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับคุณผู้ชม
ใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับสามนาทีสามสิบหกวินาที เอาละฮะน้องก้าวนะครับเป็นอันดับที่สี่นะครับ มาดูพ่อหนุ่มสายวายของเรา
น่ารัก
น่ารักนะยืนใกล้ๆนะเข้าใจเลยว่าทำไมแบบสาวๆเนี่ยถ้าเป็นวัยรุ่นนะตายเลยแค่ยิ้มไหนนะน้องยิ้มดิบัส อ้าวเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าจะทำให้น้องก้อยของเรานั้นเขินใช้เวลาไปได้เท่าไหร่ครับ
ห้า สี่ สาม สองคุณตาครับ
สวัสดีครับ พี่ชอบฟังคนร้องเพลงเปล่า
ก็ชอบนะ
งั้นผมร้องให้ฟังหน่อย ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  โอ้ พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ
จำน้ำใจคนนี้ได้ก่อน จำได้ว่าได้ก็บอกมา ลาลา
เทคนิคการร้องเพลงผสมกับความหนุ่มหน้าแบ๊วของคุณบาสใช้ได้ผลจริงๆครับเรียกได้ว่าทำเอาคุณก้อยของเราเขินแบบเสียอาการเลยทีเดียว
น้องบาสนะครับทำเวลาไปได้สองนาทีห้าสิบวินาที
เฮ้ยน่ารักนะ
น่ารักมาก
น่ารักนะ
บาสไปเอาไอเดียอย่างนี้มาจากไหนอะ
จริงๆแล้วผมไม่มีมุกเสียวๆครับ <laughs> ก็เลยร้องเพลงให้เลย
แล้วรู้จักเพลงนี้ได้ยังไงอะ
เขาเป็นคนเหนือครับ
อ๋อเป็นคนเหนือกะ
ใช่
อู้กับเมืองไหนก่อน
อู้ได้ครับ
คนที่แน่น้อง
คนที่เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ เบาหน้าคนเหนือเหนือปลอมเหนือจริงต้องแบบนี้
อู้เมืองจ้างก่ออู้เมืองจ้างก่ออู้เมืองจ้างก่อ
จ้างกะขอปีได้กะ
เอาแล้วน้องบาสของเราได้เป็นอันดับที่สามนะครับ
กลัวอีแข
เอามาดูนะคุณด้งเด้งของเรานะพ่อหนุ่มไทยบ้านของเราอันดับที่สองที่ใครๆก็เชียร์คิดว่าน่าจะเป็นอันดับที่หนึ่งคนมีเสน่ห์นะบางทีไม่ไม่จำเป็นต้องโอ้โหไม่ต้องหน้าคมผิวเข้มอะไรก็ได้แค่แค่พูดอยู่เฉยๆเนี่ยก็น่ารักแล้วเอามาดูครับว่าคุณด้งเด้งนั้นจะทำเวลาไปได้เท่าไหร่ครับเชิญครับ
ห้า สี่ สาม สองก็ก็ลืมตาครับ
สวัสดีครับ <laughs> ชื่อดงเด้งนะครับ
ค่ะ
ครับทุกคนที่เขามาผม ผมว่าผมผมยอมแพ้ <laughs> ทุกคนที่เขามาผมผมว่าผมยอมแพ้แต่ว่า ผมสิบอกว่าคันเรื่องหน้าตา ผมอาจว่าสู่เขาได้แต่ว่า มื้อนี้ ผมพกความจริงใจมาเต็มกระเป๋าครับผม อย่าอย่ายิ้มไหมเขินไหม
เป็นคนยังไงเป็นคนยังไง
เป็นคนละเอียดครับ อ๋อ
น่ารักน่ารัก
ความเป็นหนุ่มหน้าซื่อหัวใจอีสานของคุณด้งเด้งก็ไม่ธรรมดาครับเจอเข้าแบบนี้สาวเมืองกรุงอย่างคุณก้อยก็เขินได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
และคุณด้งเด้งนะครับทำเวลาไปได้สองนาทีสามสิบสี่วินาที
เก่งมากเลยทั้งสอง
ด้งเด้งเอ้ยเป็นไงพ่อคุณพี่ก้อยก็น่ารักไหม
น่ารักครับผม
ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วมีอะไรอยากจะบอกเขาไหม
ผมหักเขาครับ
เฮ้ย ผมรักเขาเลยเหรอ ถึงขั้นรักเลยเหรอ
แบบนี้เลยแบบนี้เลยอ้าวแล้วคุณด้งเด้งได้อันดับที่สองครับ
ครับ
มาอันดับที่หนึ่งคุณผู้ชมตามคาดโอ้สายตาเขานี่แบบพิฆาตจริงๆเอามาดูครับว่าคุณแอนนั้นจะทำเวลาไปได้เท่าไหร่ครับเชิญครับ
ห้า สี่ สาม สองก็ลืมตาครับ
โทษนะครับอยากจะให้ คุณช่วยถ่ายรูปให้ ให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ค่ะ อืม อืม <laughs> เออ เขินเขินอันนี้เขินขอบคุณค่ะ
โอ้โห คุณแอร์เล่นปล่อยหมัดเด็ดตั้งแต่วินาทีแรกที่เจอกันแบบนี้ เชื่อว่าถ้าสาวๆคนไหนที่เจอแบบนี้ก็ต้องเขินแบบคุณก้อยแน่นอนล่ะครับ
ร้ายจริงๆ
เอาแล้วคุณแอร์นะครับทำเวลาไปได้หนึ่งนาทีสามสิบเจ็ดวินาที
ร้ายกาจ
เมื่อกี้เดี๋ยวถามจริงเมื่อกี้ไม่แอร์ตอนที่ยื่นโทรศัพท์มือถือให้ แล้วถามเขาว่าอะไรนะ
ผมผมพิมพ์ข้อความไว้ครับ
พิมพ์ข้อความข้อความนั้นคือ
คือประมาณว่าผมจะยื่นมือถือให้เขาถ่ายรูปให้ผมอะไรเงี้ยครับผมเดินมาคนเดียวแล้วก็
ครับ
สมมติเป็นพี่ซีเป็นน้องก็ได้ครับ
ลำบากกูอีกอ่ะอ่ะ ขอโทษนะครับ
อะไรอ่ะ
คุณน่ารักมากๆแต่ผมไม่กล้าจะบอกตรงๆจริงๆผมอยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้จัง
เฮ้ย
ถ้าไม่เป็นการรบกวนเกินไปไป
เอ่อพูดยาวอย่างนี้ไปคุยกันในชั้นศาลนะคะ
เขาเขียนแบบนี้ ผมขออนุญาตขอไลน์คุณไว้ได้ไหมครับ
โอ้ย
อ่ะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
นะฮะนี่
เฮ้ยมึงนี้เอานะ
และวันนี้ครับคุณผู้ชมครับหนุ่มเจ้าเสน่ห์ที่ทำให้ผู้หญิงเขินเร็วที่สุดเป็นอันดับหนึ่งคือคุณแอร์เดอะมูส นั่นก็หมายความว่า Ranking Team ของเราในวันนี้ทำสำเร็จนะครับ วันนี้เราขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญเราทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับทุกวันอังคารเวลาสองทุ่มเป็นต้นไปทางช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม และนี่คือรายการ หนึ่ง สอง สาม Ranking Show สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ามาพบกับบรรดาสุดยอดหนุ่มนักจำเหล่านี้กับหัวข้อปริศนานักจำปริศนาคนไหนที่มีความจำดีที่สุด
ยังไงคือถ้าขสมกทั้งหมดรถร่วมบริการคือเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยเรารู้หมดเลยเดินสายไหน
ใช่ครับ
เลขที่เท่าไหร่ได้หมดเลยเหรอ
ครับ
พี่มีตังค์สิบบาท
ครับ
จากตรง Workpoint เนี่ยสามารถนั่งไปบางนาได้ไหม
ก็นั่งได้แค่ต่อเดียวไปถึงแค่ตรงสองร้อยปีครับสามเจ็ดสองค่าโดยสารเก้าบาทครับ
อ๋อก็เลยไม่พอ
ไม่พอครับ
แล้วเวลาพี่มาทำงานที่ Workpoint เขานัดเก้าโมงพี่มาเที่ยงที่พี่สายอะไร
อ๋อสายมากครับ
นัดวะเนี่ยวันนี้เราทดสอบความจำเขาถูกไหมให้ Ranking Team นะครับคิดท่าของตัวเองแล้วเต้นเรามาดูว่าน้องเท็กซัสเนี่ยจะจำท่าทั้งหมดได้ไหม
หนึ่ง สอง สาม Ranking Show.